เป็นครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีสองท่านมา พบปะพูดคุยก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพครับก็ไม่มีอะไรก็ก็คุยกันดีครับก็คุยกันดีตาม แบบผู้ใหญ่ ก็เป็นการไปเยี่ยมเยียนนะครับเป็นเป็นการไปเคารพตามมารยาทนะครับแล้วก็ ก็ท่านก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองมานะครับผมในฐานะที่เป็นผู้น้อยแล้วก็เพิ่งรับการแต่งตั้งก็เข้าไปเรียนพบ ปรึกษาหารือว่าท่านมีเรื่องอะไรจะฝากฝังเกี่ยวกับบ้านเมืองไหมนะครับก็เป็นการสนทนากันแล้วท่านก็น่ารักที่จะพาชมทำเนียบด้วยผมเองผมมาจากภาคเศรษฐกิจก็วิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองก็อาจจะแตกต่างกับการบริหารจัดการ บ้านเมืองนะครับก็มี หลายภาคส่วนที่ต้องคำนึงถึงนะให้ระวังด้วยให้ มีความใจเย็นให้มีความอดทน นะครับ ยึดมั่นดูแลเรื่องชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับแล้วก็ นโยบายอะไรดีๆที่ที่ท่านทำไว้ก็ฝากดูแลต่อด้วยนะครับผมก็จะไป พบปะกับ คนที่ทำงานให้ท่านมาด้วยเหมือนกันก็มีงานจะมีการนัดกันอย่างต่อเนื่องว่าจะมีอะไรฝากฝังไป นะครับอะไรที่เราคิดว่าเหมาะสมที่จะทำต่อเราก็จะทำ นะครับท่านก็อย่างที่ผมบอกว่าท่านให้ความกรุณาในการเดินพา ชม ทำเนียบรัฐบาลด้วยนะครับ
ได้ขึ้นไปชมห้องทำงานด้วยไหมคะ
ชมหมดเลยครับห้องทำงานห้องที่วันเด็กที่เด็กไปนั่ง ท่านก็บอกว่าท่านท่านก็บอกว่าท่านท่านก็บอกว่าท่านไม่นั่งตรงนี้ท่านนั่งห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับท่านก็พาไปดูไม่ได้ลองนั่งครับไม่ได้ลองนั่งครับการที่ทำให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าได้ นะวันนี้ต้องก้าวข้ามความก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับแล้วก็แล้วก็มาดูแลบ้านเมืองให้ดี
เป็น
ครับท่านก็ฝากฝังไว้มีความเป็นห่วงจริงๆครับ
เป็นยังไงบ้างคะเจอกันครั้งแรกท่านประยุทธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพครับก็ไม่มีอะไรก็ก็คุยกันดีครับก็คุยกันดีตาม แบบผู้ใหญ่แล้วท่านเองท่านก็บอกว่าเป็นครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครที่ไม่มีนายกรัฐมนตรี สองท่านมา พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียกันแล้วก็ฝากฝังบ้านเมืองนะครับผมถือว่า ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ผมคิดว่าคงลำบากนะครับเรื่องเรื่องความขัดแย้งที่มีอยู่ในที่มีที่มีอยู่อยู่อยู่ในภาคส่วนผมคิดว่าไม่ใช่ การพบปะกันหนเดียวก็จะจบกันไปนะครับในหลายๆภาคส่วนผมคิดว่าก็ต้องให้เวลาให้การกระทำเป็นตัวเป็นตัวพิสูจน์ครับแต่อย่างน้อยผมก็ ทราบเจตนารมณ์ของท่านว่าท่านท่านอยากจะก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมือง ด้วยความจริงใจครับเราก็เราก็จะต้องพยายามทำงานด้วยกันต่อไปครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ